อ่ะโอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนะวันนี้กลับมาเจอกับบังเช่นเคยนะฮะวันนี้อยู่กันในเกมพยัคฆ์แห่งโชคลาภนะหรือว่า Fortune Tiger ของเรานั่นเองนะก่อนอื่นก่อนที่เขาไปรับชมรับฟังช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บังก่อนเลยนะฮะ วันนี้มีคนขอเกมนี้เข้ามานะฮะวันนี้บังเริ่มต้นมาทุน100นะมีคนขอเกมนี้ทุน100เข้ามานะตรงช่วงเวลาพอดีบังก็เลยมาจัดให้นะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาขออนุญาตจัดไปก่อนเลยฮะ ขออนุญาตปรับ bet ก่อนนะเอาสัก bet 5แล้วกันนะทุกคนนะ bet 5ทุน100นี่เริ่ม bet 5ก็ได้นะอ่ะ10 โมง10 ทีนะถ้าดีค่อยขยับ bet นะวันนี้บังเล่นตามช่วงเวลานะสำหรับใครที่อยากได้ตารางกลุ่ม VIP ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะเกมในการที่การลิงก์ใต้คลิปได้เลย มา ลุ้นกันว่าวันนี้เกมเสือจะแตกแจกดีหรือเปล่านะฮะ โอเคแต่ว่า bet 5รู้สึกว่าไม่โดดนะ ไม่มีโดดนะ โอเคเหลืออีก2รอบทุกคนเหลืออีก2รอบ ไม่มีเลยฮะ bet 5โอ้โห bet 5ไม่มาว่ะทุกคน ขออนุญาตปรับไปที่ bet 3ก่อนแล้วกัน ลด bet นะ bet ไหนไม่ได้นะขยับ bet เลยนะไม่แนะนำไม่แช่ bet นะอ่ะโทโบไปด้วย bet 3โทโบสูตรนี้บังรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะโอเคตำลึงมาก่อนเลยไงก้อนใหญ่ก้อนโตดอกแรกของวันนะ มาลุ้นกันว่าได้เท่าไหร่ได้มา60นะ ใช้ได้นะสูตรนี้เอาไปใช้กันดูได้ทุกคน โอ้โหและดอกนี้เต็มจอเต็มแผงเต็มคาราเบลคูณ10นะฮะ ต้มยำรวมมิตรมาเลยนะเมื่อกี้มีอะไรบ้างเนี่ย ทางเบาซองแดงด้วยไหม โอ้โหเลข6สวยๆเลยฮะตอง6 666นะ โอ้โหนี่มันสายมูชัดๆเลยนะทุกคนนะ โอเคมา ถ้า bet 3มาดีอย่างนี้ต้องกลับไปย้ำ bet 5แล้วมั้ง <laughs> กลับไปเสีย bet 5ซะแล้วอย่างนี้ โอ้โหตำลึงกับจี้หยกนะแล้วดอกนี้คูณ10อีกแล้วทุกคนเฮ้ย โอ้โหช่วงตอนแรกไม่มานะ หลังๆนี่มาเต็มนะจัดมาเต็มนะโอ้โห 1,650 ทุกคน bet 3เท่านั้นนะ นี่ bet 3เท่านั้นนะโอ้โหแล้วเรียบร้อยจัดกันมาแล้วแตกพันไปเรียบร้อยนะ ขออนุญาตกลับไปที่ bet 5ก่อนเลยแล้วกันไป ตอนนี้กำไร 2,400 นะ bet 10ไปเลยแล้วกันทุกคน bet 5อย่าไปซ้ำอย่าไปย้ำเลยเผื่อมันไม่ได้ต่อนะ ยุ่งเลยนะ ปั๊บ เอาโทโบออกก่อน บางแนะนำนะโทโบต้องรอบ2เท่านั้นนะโอ้โหแล้วพอออกเป็นไง เป็นไงขึ้นเลยไง เกมนี้นะ future ถ้าเกิดมันโดดนะมันจะคำนวณจนกว่าจะเต็มนะโอ้โหแล้วเรียบร้อย สวยๆงามๆถูกเงินถุงทองคูณ10นะ ได้มา 1,000 นะรางวัล super mega นะสำหรับคนที่เข้ามารับชมใหม่นะอยากให้บังรีวิวเกมไหนก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะหรือมีเทคนิคอะไรอยากให้บังลองนะอยากให้บังเล่นเกมไหนก็คอมเมนต์กันมาได้เลย สำหรับคนที่อยากได้ตารางนะเอาไปลองใช้กันดูนะสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะ เกมเดียวกันที่เดียวกันลิงก์ใต้คลิปได้เลยโอเคได้มาอีก200ทุกคนโอ้โห bet 10ก็มาดีนะ bet 10ก็มาดีนะ ตอนนี้กำไรอยู่ที่ 3,600 แล้วนะแล้วขึ้นอีกไหมโอ้โหไม่ขึ้น ไม่ขึ้นแต่อ่างเปามาอยู่ฮะเฮ้ยตำดึงนะฮะ ได้มา200มาต่อเพื่อนมีวายอย่างนี้คำนวณ42ส้มโอ้โห เอาเราไป bet 40เลยไหม เกมนี้ bet สูงสุดอยู่ที่ 5,000 เลยนะทุกคนนะ40ก่อนแล้วกัน40น่าจะไหวอยู่อ่ะ ขอโทโบนะ โอเคเปิดโทโบมา ปั๊บ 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 โดดไหม ไม่มี วี่แวว ว่าจะขึ้นโอ้โหแล้ว <laughs> เวทีเสียไปเร็วเลยเกิน ไปเร็วเหลือเกินทุกคน เอา60เลยแล้วกันไป โอ้โห40ไม่มาแม้แต่ให้ลุ้นนะฮะ โทโบออกตัวไหน โอ้โหพอกดโทโบออกนี่โดดรัวๆเลยนะฮะ อ่ะ ถุงเงินถุงทองเจ้าเก่านะมาลุ้นกันว่าอีก2ช่องจะลงหรือเปล่าปั๊บปั๊บโอ้โหเรียบร้อยฮะ600คูณ10ดอกนี้เน้นๆเต็มแผงเต็มจอคาราเบล <laughs> เต็มจอเต็มแผงเต็มคาราเบลนะฮะได้มา 6,000 นะทุกคนนะ รางวัล super mega จัดกันมาอีกแล้วนะฮะโอ้โหแล้วกำไรตอนนี้ 9,500 นะ เป็น60มาแล้วขออนุญาตขยับ bet เลยแล้วกันนะ ถ้าอยู่ต่อนี้มันอาจจะปล่อยไหลมัน bet 40ก็ได้นะขอลอง bet 100สัก4ทีแล้วกันมีเศษจุด400นะฮะ จะมาหรือเปล่าปั๊บ โอเคมีส้ม ได้มา60ยังขาดทุนเนี่ยนะ รอบ2โอ้โหมาย้ำมาซ้ำให้อีกรอบ ยังขาดทุนอยู่นะ <laughs> ดอกนี้อะเพื่อน ดอกนี้ละเพื่อน มีวายโอเค320นะฮะจะถึงหมื่นหรือเปล่าขาดอีก400มา หมุนเองแล้วกันนะ โอ้โหมีวายไม่ได้ใช้ทุกคน อ่ะได้ประทัดมา100ตามลึงไม่มี โดดเรียบร้อยฮะได้จี้มานะ จี้หยกดอกนี้มาลุ้นกันว่าจะคูณ10หรือเปล่า ขาดอีก3ช่อง โอ้โหไม่ลงว่ะทุกคน โอเคได้มา500แต่ว่าขาดอีก200น่าจะถึงหมื่นนะ โอ้โหแล้วมาโดดมาซ้ำให้อีกรอบหนึ่งอั่งเปาซองแดง ของดีประจำหมู่บ้านนะไม่ว่าจะไปเกมไหนนะอั่งเปาซองแดงนี้ต้องมีนะ คูณ10ดอกนี้จัดกันมาเน้นๆนะ ฟังเล่นเกมงัวนะได้แต่อั่งเปาซองแดงนะโอ้จัดกันมาแบบเต็มๆเลยนะ มาดอกนี้ได้มา 8,000 นะทุกคน รางวัลซูเปอร์เมกะดอกนี้ 8,000 นะ เอาโอเควันนี้บังก็น่าจะพอใจกันแล้วนะตอนแรกก็ เริ่มต้นกับทุน100นะตอนนี้กำไรอยู่ที่ 17,726 นะสำหรับคนที่อยากได้ตารางกลุ่ม VP ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะเกมเดียวกันที่เดียวกันลิงก์ใต้คลิปได้เลยสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บังด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ